สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมช่างฮาร์ทจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้เรามาดูคลิปตัว imac กันนะครับ imac ตัวนี้เป็นตัว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นรุ่นประมาณปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ อันนี้คือหน้าตาของตัวเมนบอร์ด imac ตัวนี้มันมีอาการก็คือมันเปิดไม่ติดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการนะ อันนี้เป็นตัว Wi-Fi นะ ผมจะทำการต่อ เนี่ยครับ ต่อเข้าไป นี่นะครับ ปกติแล้ว imac ตัวนี้มันจะมีเป็นลักษณะไฟเม็ดที่เช็คสถานะตรงนี้ประมาณ สี่ เม็ดนะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ สี่ เม็ดเนี้ยนะครับ ถ้ามีไฟเม็ดแรกขึ้นมาก็คือไฟ standby นะครับ ไฟ standby ของตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะเป็นไฟหลักนะครับ ที่เป็นตัวไฟหลักที่เอาไปเลี้ยงตัว ไอ ซี อื่นๆในที่อยู่บนบอร์ดนะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะซ่อมมันเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาตรวจเช็คดูก่อนนะครับ ว่าเจอจุดเสียตรงไหนบ้างนะครับ ไฟตรงไหนมา ไฟตรงไหนไม่มาบ้างนะครับ โอเค นี่เลย เดี๋ยวเราจะเปิดตัว Schematic ด้วยนะครับ โอเค สักครู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเทสกันดูนะครับ จะเจออะไรบ้างนะครับผม รอสักครู่ครับ ปึ๊บ ก็จะมีมิเตอร์ มิเตอร์คู่ใจของผม ไว้ตรงนี้เลยกันนะครับ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กเข้ามาแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับ ผมสังเกตนิดนึงก็คือตัวไฟ standby เนี่ยนะครับ ตรงเนี่ยเม็ดเนี่ยมันมี ไฟเม็ดแรกเนี่ยมันมีการกระพริบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คตัวไฟหลักกันดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเปิด schematic จะได้เห็นภาพกันด้วยดีกว่า ไอการซ่อมเครื่อง iMac เนี่ยครับ มันก็จะมีไฟตัว สิบสอง โวลต์นะครับ ที่ออกมาจากตัว ดี ซี Power นะครับ ปกติแล้วที่เป็นพวก MacBook เนี่ย มันก็จะมีไฟประมาณสัก สิบหกจุดห้า สิบแปดจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตัว iMac เนี่ย มันจะเป็นตัว สิบสอง โวลต์นั่นเอง อันนี้เดี๋ยว รหัสตัว เมนบอร์ดตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ น่าจะเป็นตัว แปดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ สามหนึ่งสองหก นะครับ ตัวรหัสของตัวเมนบอร์ด อันนี้เราก็จะ มา เปิด ตัว Schematic ขึ้นมาก่อน สักครู่นึงครับ อ่า นี่หน้าตาของตัว เมนบอร์ดหน้าตาเป็นแบบนี้ ไอตัวนี้มันจะจำลองไว้นะครับ จำลองเมนบอร์ดไว้ ฟึบ ตรงนี้นั่นเองนะครับ เป็นตัวไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไอตัวนี้มันเป็นตัวชิป ไอ ซี ที่ผลิตตัวไฟ สามจุดสาม และไฟ ห้า โวลต์นะครับ ที่เป็นไฟหลักในเครื่องนะครับ เอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับ กรณีที่ไฟเม็ดแรกมันไม่ขึ้นเนี่ย ผมก็จะมาโฟกัสตรง ไอ ซี ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ดูก่อนว่าจะต้องมีไฟ สิบสอง โวลต์เข้ามาเลี้ยงไหมนะครับ แล้ว ไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยนะครับ มันก็จะ ผ่านมาที่ตัว อาร์ เจ็ดเจ็ดสองสอง ตรงนี้ เพื่อเอาไปเปิดตัวชิปนะครับ ตัวชิปตัว สามจุดสาม ตัวนี้นะครับ กับ ห้า โวลต์นะครับ เนี่ยว่ามันทำหน้าที่มันได้ปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าทำหน้าที่ได้ปกติแล้วนะครับ แล้วไฟ สามจุดสาม ไม่ออก ห้า โวลต์ไม่ออกนะครับ ก็ confirm ได้ส่วนหนึ่งนะครับว่า ไอ ซี ตัว ยู เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้จะมีปัญหานะครับ สำหรับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองวัดไฟกันดูเลยนะครับ ว่าตัว อาร์ เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง ตรงนี้ได้ สิบสอง โวลต์หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัว อาร์ เจ็ดเจ็ดสอง สอง ตรงนี้นะครับ ได้ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ drop ไฟลงมาเหลือประมาณสัก สามจุดแปด หรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ดูจากบอร์ดจริงนะครับ อันนี้เป็นตัวบอร์ดจริงนะครับ ผมก็จะเริ่มวัดจากตัว อาร์ เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง ก่อนนะครับ เนี่ย เปิดย่านโวลต์นะครับ แล้วก็วัดเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้าดูจากมิเตอร์จะสังเกตว่านะฮะ จะได้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเข้ามาที่ตัว R ที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ อาร์ เจ็ดเจ็ดสองสอง ตรงนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ จาก อาร์ เจ็ดเจ็ดสองสอง ตรงนี้นะครับ อีกฝั่งนึงเนี่ยนะครับ มันก็จะเหลือประมาณนี้ครับ ประมาณ สามจุดแปด นะครับ อันนี้คือการทำงานไฟเนี่ยที่เข้ามาเลี้ยงเนี่ยทำงานปกตินะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูว่าตัว ไอ ซี เนี่ยมันมันทำงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองพลิกบอร์ดไปอีกด้านหนึ่งนะ ปึ๊บ นะครับ ด้านหนึ่ง ปึ๊บนะครับ อ่า ทีนี้มาดูในส่วนของหน้าตัววงจรกันนิดนึง นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะ ไอ ซี เนี่ยนะครับ มันก็จะผลิตไฟ สามจุดสาม ออกมาที่ตัวตัวนี้นะครับ ตัว แอล เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟ ห้า โวลต์ อยู่ฝั่งนี้เป็น แอล เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ อันดับแรกเลยเรามาวัดตรงตัว แอล เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ตรงนี้ก่อนนะครับว่า ได้ไฟ สามจุดสาม หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ มาวัดที่บอร์ดจริงกันนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดจริง เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอา ด้านหนึ่งจับกาวไว้นะครับ ปึ๊บ ด้านหนึ่งก็จิ้มวัดดู เนี่ยครับ อันนี้คือไม่ออกไฟ สามจุดสาม นะครับ แสดงว่ามีความผิดปกตินะครับ ของตัว ไอ ซี ตัวนั้นนะครับว่า เอ๊ะ ไอ ซี ไม่ทำงานหรือเปล่านะครับ นะครับ ปกติตรงนี้ต้องได้ สามจุดสาม นะครับ เพราะว่า enable ตัวคำสั่งเปิดมาแล้ว แล้วก็ตัวไฟเลี้ยงมาแล้วนะครับ ห้า โวลต์ก็แน่นอนครับ ไม่ออกแน่นอนนะครับ เพราะนั้นถ้าอาการนี้ผมคิดว่าน่าจะไปพุ่งประเด็นกันที่ตัว ไอ ซี ที่ผลิตไฟตัว สามจุดสาม กับ ห้า โวลต์ ตัว ยู เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ได้เลยนะครับ มาแล้วสุดเจ๋ง โอ้เพื่อนผมเองครับ พิชัยสังกพันธ์นะครับ เพื่อนจากที่กาญจนบุรีนะครับ ขอบคุณมากเลยเพื่อน ขอบคุณมาก กดไลค์ให้เลย ขอบคุณมากครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองถอดตัวเมนบอร์ดนะครับ ออกไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปยกตัว ไอ ซี ขึ้นมาแล้วลองเปลี่ยนตัว ไอ ซี กันนะครับ ว่าอาการนี้จะจะหายหรือเปล่า <laughs> ดีมีเพื่อนมาทักครับ เลิกงานได้แล้ว โอเค เดี๋ยวลองดูตัวนี้ <laughs> ว่าจะจบได้หรือเปล่าเนาะ ขอบคุณมากเลยที่ให้กำลังใจนะ ขอบคุณมากวิชัยสังกพันธ์ เพื่อนผมเองนะครับคนนี้ อ่ะ ถอดปลั๊กออกก่อน แล้วเราก็จะ ถอดปึ๊บ ซ็อกเก็ตออก ก็ช่วยเชียร์ด้วยเด้อ อ่ะเดี๋ยวจะตัดไปที่ตัวกล้อง นะครับ ไอ้กล้องไมโครสโคปผม คู่นะครับมันฝ้าๆหน่อย ตอนนี้น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ ชัดแจ๋ว ผมมีบอร์ดโอ้แจ๋วเลยเดี๋ยวถ้าจบงานไม่ได้ต้อง ขอติดต่อไปซื้อบอร์ดหน่อยนะครับ thank you thank you โอเคอันนี้นะครับ ดูแล้วเครื่องนี้เหมือนเคยมีร่องรอยการซ่อมมาแล้วแหละผมว่านะครับเนี่ยมีคราบน้ำยาฟักอยู่ตรงนี้ เหมือนจะมีร่องรอยการเคยเปลี่ยนนะฮะตัว ไอ ซี นะ แต่ผมไม่รู้นะครับว่ายังไง แล้วก็ตัว R นี่มีร่องรอย จริงก็ เดี๋ยวเราลองวัดค่า R กันหน่อยนะครับ วัดค่า R หน่อย มีเหมือนกันนะครับเปลี่ยน ไอ ซี ไปก็ ยังไม่มานะครับไฟ สามจุดสาม โอเค เรามายก ไอ ซี ขึ้นเลยแล้วกันอย่างนั้น ผมยกตัว ไอ ซี ออกมาแล้วนะ ตอนนี้ผมจะถอด ไอ ซี นะครับ ออกมาจากบอร์ดอะไหล่นะครับ ตอนนี้ รอสักครู่ ขอบคุณคุณนิวมากๆครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับคุณนิว ก็ผมกำลังใส่ตัว ไอ ซี เข้าไปนะครับตอน เดี๋ยวรอให้บอร์ดเย็นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วลอง test ดูครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวลอง test ฝากช่วยเชียร์ไปด้วยกันเนาะ ได้หรือไม่ได้ ไม่แน่ใจนะครับ ก็ตามหลักการแล้ว ก็ลองเปลี่ยนตัว ไอ ซี ตัวนี้ดูก่อนนะครับ นี่ตามหลักการเลย เครื่องเคยซ่อมมาแล้วก็มีโอกาสนะครับ ว่าเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ไปแล้ว ก็ยังไม่ได้นะครับ คิดว่า ไม่แน่นอน นะครับ เนี่ยครับตัว ไอ ซี ที่เราวางไปก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ เนี่ยคุณนิวบอกว่าต้องได้อยู่แล้วครับผม ไม่แน่ใจเลยครับ เครื่องนี้เคยซ่อมมาครับผมคุณนิว เครื่องนี้เคยซ่อมมาแล้ว น่าจะอาการนี้แหละ อาการเดียวกันเขาเปลี่ยนตัว ไอ ซี มาเหมือนกันนะครับ คือถ้าไม่ได้ก็ต้อง ลองไล่ดูนะครับว่าปลายทางมันมีอะไรช็อตหรือเปล่านะครับ เครื่องที่เคยซ่อมมาแล้วก็ ไม่ไม่น่าจะ ง่ายนะครับ คิดว่า ไม่เป็นไรครับ เราก็มาลองกันดู เวลาประกอบเครื่องนะครับ ถ้าลืมเสียบสายตัวนี้นะครับ น่าจะ ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดได้นะครับตรงนี้ ประกอบให้ครบนะครับ โอเค เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คไฟกันดูอีกทีนะ อ้าว ไฟขึ้นสองเม็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาพัดลมมาต่อ น่าจะจบงานแล้วครับเนี่ย ไฟขึ้นแล้วสองเม็ดแสดงว่ายังไม่เจอแรมไม่เจอการ์ดจอนะ เนี่ยครับ ตอนนี้เครื่องมันเหมือนมันจะติดแล้วนะครับ ผมจะเอาแหนบมาคีบก่อน แล้วเดี๋ยววัดไฟให้ดูนะครับ ก็วิธีการเปิด on off เครื่องนะครับ อยู่ตรงนี้นะ มุมนี้ นะครับ เราก็ใช้แหนบเนี่ยแหละครับ คีบ จี้ไปแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมันจะตัดดับไปเอง สังเกตเวลามันดับนะครับ ก็คือไฟตรงนี้มันจะขึ้นมาแค่เม็ดเดียว นะครับ เวลาเนี่ยนะครับเนี่ยคือวิธีการซ่อมนะครับของเครื่องนี้ ลูกค้าที่ดูอยู่ก็ จะได้เห็นนะครับ วิธีการซ่อมนะครับ เม็ดเดียวนี่คือสถานะ standby เครื่องทำงานแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเช็คไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ จากเมื่อสักครู่ตะกี้นะครับ ที่ มันไม่มีไฟนะครับ อ่าเช็คไฟหลักก่อนนะ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับอ่าตรงนี้มาปกติ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ อาร์ เจ็ดเจ็ดสองสอง ออกมาตรงนี้ สามสิบแปด นะครับ ทีนี้เราจะพลิกอีกด้านหนึ่งของบอร์ดนะครับ ไปจุดที่เราเช็คกันนะครับว่า โอเคตะกี้มันไม่มีไฟนะครับ นี่ ตรงนี้แล้วกัน นี่นะครับ เห็นตรงนี้นิดนึง เนี่ยครับ ตรงนี้ไฟ สามจุดสาม นะครับ ขึ้นไป สามจุดสี่ เลยนะครับเนี่ย สามจุดสาม นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ห้า โวลต์ยังไม่ออก ถ้าเครื่องติดแล้ว ห้า โวลต์จะออกนะครับ ผมจะกด on นะครับ แล้ว ลองเช็คกันดูนะครับ ว่าพัดลมจะหมุนหรือเปล่า พัดลมหมุน ตรงนี้หมุนก็แปลว่าใช้ได้แล้วครับ เนี่ยเวลาที่ผม trig on ผมใช้แหนบแบบนี้นะครับ เวลา เนี่ยเราก็ trig on ปุ๊บนะครับ จะสังเกตว่าไฟ ตรงเนี้ยมันจะขึ้น สอง เม็ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพัดลมมันจะหมุนเนี่ยฮะ พัดลมหมุนละ แสดงว่าตัวเนี้ย เครื่องเนี่ยน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับที่มาลองรีวิวซ่อมกันดูนะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเครื่อง iMac นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับ นี่คือแนวการแนวทางการซ่อมนะครับสำหรับอาการที่ไม่ขึ้นเครื่องไม่ติดเลยนะครับ แกะออกมาแล้วเป็นแบบไฟไม่ขึ้นเลยสักเม็ดหนึ่งก็ลองเช็คตามอาการที่ผมลองรีวิวนี้ดูนะครับ ส่วนวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูอยู่ตอนนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ช่วยให้กำลังใจนะครับ ก็เดี๋ยวเรามีคลิปอะไรที่น่าสนใจก็จะมาไลฟ์สดอย่างนี้นะครับ ให้ดูกันนะครับ ส่วนร้านของผมนะครับ มีทั้งหมด สี่ สาขานะครับ มี Mega Bangna Terminal Asok แล้วก็ Union Mall แล้วก็ที่ผมอยู่ก็คืออยู่ที่ออฟฟิศสำนักงานนะครับ ใครที่ต้องการงานด่วนก็มาหาผมที่ออฟฟิศสำนักงานได้นะครับ วันนี้ผมช่างฮาร์ทขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ